สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านซูก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบอนสีเก่าแก่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่หาดูได้ยากมากนะครับ นั่นก็คือ นิลเสนหรือนิลเสนนะครับ นิลเสนเป็นบอนที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ซึ่งควรค่าแก่การเก็บสะสมนะครับสำหรับนิลเสนนะครับ เป็นไม้ใบใหญ่แล้วก็มีลำต้นที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ สำหรับนิลเสนนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็มีอายุได้ประมาณ 8 เดือนนะครับ ก็ได้แบ่งปันเพื่อนๆไปหลายต้นแล้วเหมือนกันนะครับ ดูลำต้นของเขานะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับผมกำลังแทงหลอดขึ้นมานะครับ ลำต้นก็สีน้ำตาลนะครับ มีพื้นใบสีแดงนะครับ หลังจากที่เขากัดสีมานะครับ กระดูกใบสีเขียวนะครับ หูใบฉีกถึงสะดือนะครับท่านผู้ชม เป็นรูปทรงใบโพนะครับ เป็นไม้ใบใหญ่มากนะครับ ขอบใบสีเขียวนะครับ สวยงามมากๆครับสำหรับนิลเสนต้นนี้นะครับ ส่วนท้องใบก็สีชมพูอมแดงนะครับ แล้วก็กระดูกสีเขียวเหมือนกันนะครับ ลำต้นก็สูงมากนะครับต้นนี้ ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ เป็นไม้ที่สวยงามจริงๆเลยครับสำหรับนิลเสนนะครับ เป็นบอนเก่าโบราณที่ น่าเก็บสะสมไว้นะครับ คาดว่า ประมาณอีกสัก2 เดือนก็น่าจะ ผ่าแยกแบ่งปันเพื่อนๆได้นะครับต้นนี้ ส่วนพื้นใบของเขานะครับท่านผู้ชม สีแดงสวยงามมากนะครับ ปะปนด้วยเม็ดสีเขียวนะครับ ขอบใบก็สีเขียวนะครับ ดูแลสบายตาเลยนะครับ นิลเสนเป็นไม้ใบใหญ่ใบโต ดูรูปทรงใบของเขานะครับท่านผู้ชม พื้นใบสีแดงแป๊ดเลยนะครับ แล้วก็ดูกระดูกของเขานะครับ กระดูกสีเขียวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูสีเขียวนะครับ สังเกตสีเขียวนะครับ ปะปนมากับสีแดงนะครับ สวยงามจริงนะครับ ดูหูสะดือเขานะครับ จะพันเข้ามานะครับ ม้วนเข้ามานะครับ นี่ก็คือใบเก่าของเขานะครับ ใบเก่าตัวนี้ก็ ยังไม่แดงเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงนั้นเขาอายุก็ยังไม่มากนะครับ แต่พอมาใบหลังๆนะครับ แดงแป๊ดเลยนะครับท่านผู้ชม ยิ่งดูยิ่งเพลินนะครับ คาดว่า พ้นหนาวนี้ก็น่าจะผ่าแบ่งปันเพื่อนๆได้แล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ถ้าสนใจต้นไหนก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับ ทางเราก็ยินดี หาให้นะครับ ดูสิครับ โอ้โห ใบนี้ ดูเพลิดเพลินเจริญตาจริงๆเลยนะครับ ดูหูใบของเขา กางออกใหญ่โตเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขกับการปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ